สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ อันนี้เป็นสร้อยข้อมือมังกรนะ พระราบูชาเส้นละ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด บาท รวมส่งในประเทศนะคะ เสริมเรื่องอะไรเสน่ห์แนวมังกรค่ะ ชัยชนะอำนาจบารมีนะคะ แล้วก็กันคนไม่ดีด้วยเนาะ เดี๋ยวฟ้าหยิบให้ชมทีละเส้นนะ capture ได้นะคะ capture แต่ละเส้นมาได้นะ ถ้าสนใจเส้นไหนเนาะ นี่นะคะ เส้นนี้มังกรนี่ เป็นดวงตาสวรรค์ทุกเส้นเลยทุกท่าน เห็นไหมคะ นี่ เนี่ยดวงตาสวรรค์ทุกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะทุกท่านทุกคน นอกจากแขนจะสั้นแล้วนั้นนะคะ นิ้วยังสั้นด้วยนะ <laughs> บูลลี่ตัวเองแล้วหนึ่งนะคะ อ่ะทุกท่านทุกคน นี่ดวงตาสวรรค์นะคะ ทุกเส้นเลยนี่ นะ สามเส้นนี้ยกไปแล้วเนาะ สามเส้นนี้ เนี่ยทุกท่าน นี่นะคะ มีดวงตาสวรรค์เห็นไหมคะ แล้วก็เส้นนี้ นี่ นี่ก็ดวงตาสวรรค์ ชิ้นนี้มีแบบนี้ด้วย นี่เห็นไหม เป็นครึ่งเสี้ยวด้วยนะคะ แล้วก็นี่ นี่ก็ดวงตาสวรรค์ทุกท่านทุกคนเห็นไหม เห็นดวงตาสวรรค์ไหม ประมาณนี้นะคะ ถ้าไหนสนใจเส้นไหนก็ทักข้อความมาหาฟ้าได้นะ แล้วก็นี่นะคะ เป็นปีเสีย ปีเสียชิ้นละ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ capture มาได้เลยเด้อ นี่ หนึ่งหกแปดแปด นะคะ เปิดบูชาเป็นคู่นะ การเงิน การงาน การทองนะคะ ธุรกิจการค้า การขาย ท่านไหนเก็บเงินไม่ค่อยอยู่แนะนำ อืม เงินมันรั่วแนะนำเลยนะคะ เสริมเรื่องการเงินนะ เงินถุงเงินถังนะคะ การเงินรั่ว แล้วก็ชิ้นนี้พระแม่ลักษมี นี่ มีสัญลักษณ์พรมอยู่ข้างในด้วย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้เป็นแก้วพญาครุฑนะคะ เสริมอำนาจบารมีชัยชนะเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับการล้างอาถรรพ์ การงานอะไรแบบเนี้ยนะคะ ให้มีความมั่นคงนั่นเองนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาทนะ แล้วก็ชิ้นนี้แก้วพญาครุฑเหมือนกันนะคะ แก้วพญาครุฑนี่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ นี่ แล้วก็ชิ้นนี้ท้าววิรูปักษ์นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท เป็นเพชรพญานาคนะคะ แบบนี้ตอนนี้ไม่ ไม่มีมาแบบน่าจะสิบกว่าวันแล้วอะ ไม่เจอแม้แต่เม็ดเดียวเลยอะ เออ หายากมากที่พลังงานแบบเพชรพญานาคอะทุกคน เห็นไหมคะ อุ้ย โห พลังสูงมาก ต่อไปนะคะ พญาดำแสนสิริจันทานะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ เป็นเพชรพญานาคนะ นี่เห็นไหม เห็นไหมทุกท่าน เนี่ยเพชรพญานาคนะคะ แล้วนี่ ชิ้นนี้เป็นเพชรพญานาคนะคะ ปู่ศรีสุโธนาคราช พระบูชา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาท มาจากจุดที่เชื่อมโยงเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาลนะคะนี่ เป็นเพชรพญานาคนะคะ ต่อไปเป็นแก้วเต่าเงินค่ะ เสริมเรื่องความสงบนะคะ ความสุข ความมั่นคง สมดุลอารมณ์นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของสมาธิก็เสริมด้วยเช่นกันสุขภาพนะคะ ไหนสนใจทักมาได้นะ เสริมนะ ทุกท่านเสริมนะ แล้วก็ชิ้นนี้นะคะ เป็นแก้วพญาเพชรภัทรนาคราช หรือองค์เกศแก้วนาคราชนะคะ ชิ้นนี้นะ เป็นเพชรพญานาคนะคะ พระบูชา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาทนะ แล้วก็ชิ้นนี้เป็นแก้วนะคะ เป็นเพชรพญานาคปูดำแสนเนาะ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ชิ้นนี้เป็นเพชรพญานาคปูดำแสนเหมือนกันนะคะ ชิ้นนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ อันนี้คือหายากมากเลยนะ ชิ้นเนี้ยนะคะ แต่หลุดสายตามนุษย์มาเฉยเลย แล้วก็ชิ้นนี้นะคะ นี่ ปู่อือลือนาคราชนะ นี่ท่านไหนที่ไปที่วังนาคาแล้วคุณถ่ายติด เอ่อ ติดเป็นเกล็ดพญานาค เป็นแสงต่างๆนานาฟ้าแนะนำนะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาท แสดงว่าคุณมีบุญสัมพันธ์กับท่านจริงๆอะนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ปู่นิลการนาคราช คือมีเคยมีคนฝันนะคะ แล้วก็ท่านนั้นนะมีเพชรพญานาคของปู่นิลการเนาะ ฝันว่าองค์ท่านใหญ่มาก ใหญ่กว่าภูเขาอีกนะคะ แล้วก็เห็นเป็นถ้ำ เป็นถ้ำแบบโห ถ้ำใหญ่โตมโหฬารเลยอะ โอ้ นะคะ เหมือนย้อนไปยุคแบบไดโนเสาร์อะ ที่แบบหลายสิ่งหลายอย่างมโหฬารมโหระทึกมากเลยนะคะ นั่นแหละเขาฝัน ชิ้นนี้เป็นเพชรพญานาคพญานิลการนาคราชนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้เป็นเพชรพญานาคพญาจันทคุปนาคราชพระบูชา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท เป็นเพชร เอ่อ เป็นพญานาคนะคะ ประจำกายของพระพิฆเนศนะ แล้วก็ชิ้นนี้พระแม่อุสานาคเทวีนะคะ พระราบูชา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท นี่มีเศียรพญานาคเลยนะคะ พญาอุสาเป็น เอ่อ พระมเหสีเนาะของพญาอนันตนาคราชนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้นะคะ เป็นมังกรสามเขา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาทนะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาท ความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคงนะคะ นี่กันคนไม่ดีนะ กันคนไม่ดี แล้วก็ชิ้นนี้นะคะ เป็นแก้วมหาสะท้อน เออ ชิ้นนี้แบบเลือกเจ้าของแบบเลือกเจ้าของมากเลยอะ การคุณไสยมนต์ดำ ลมเพลมพัด กันสิ่งไม่ดี สะท้อนพลังงานลบขั้นสุดนะ พระบูชา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้เป็นเพชรพญานาคนะคะ โอ้ อันนี้ก็แบบ คือ <laughs> กริบมากอะนะคะว่ากริบคืออะไรเนียนมากคือแบบโอ้โหถ้าสายตาของคนดูนี่ดูยากมากเลยนะเนี่ยชิ้นนี้นะคะเป็นเพชรพญานาคเนาะของพระแม่กัลยาณีนะคะหรือพญานาคมีปีกอะค่ะอืมนะคะพระบูชา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาท พญานาคมีปีกค่ะทุกท่านทุกคน นะคะจุดที่เชื่อมโยงเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาลนะ นี่ นะคะมังกร แล้วก็นี่โอ้ขออภัยค่ะขออภัย ขออภัยค่ะแขนหนูสั้นค่ะกะไม่ค่อยได้ <laughs> ลำบากลำบนกับชีวิตมากแขนสั้น ชิ้นนี้นะคะเป็นแก้วเนาะ เป็นเรือนหินที่มีพลังพุทธคุณสูงมากเสริมในเรื่องของสมาธิขั้นสูง นะคะสมาธิขั้นสูงการ เอ่อสลายในเรื่องของ เอ่อโทสะนะคะนี่เส้นทางสู่นิพพานนะฟ้ารู้สึกแบบนั้นเลย ชิ้นนี้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท นะคะพลาเบามาก แล้วก็เหลือแค่สองชิ้นนะชิ้นนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะคะถ้าเอาไปก็คือแนะนำให้ม้วนแบบนี้นะ แนะนำให้ม้วนแบบนี้นะคะเป็นวิธีการเก็บหินแบบหนึ่งเนาะ นี่นะคะ ชิ้นนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะเป็นแบบการปฏิบัติระดับสูงนะคะการลดโทสะอะไรเนี้ยเดี๋ยวฟ้าจะม้วนให้ใหม่นะคะม้วนให้ใหม่แล้วก็ติดให้เนาะอันนี้คือยังไม่ได้ทำให้นะ นะคะยังไม่ได้ทำให้ เดี๋ยวฟ้าจะม้วนให้ใหม่ถ้าถ้าส่งไปอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือท่านที่ สั่งไปนานแล้วนะคะก็แนะนำให้เก็บแบบนี้เนาะอ่ะแล้วก็ชิ้นนี้นะคะปู่ ดำแสนสิริจันทรา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาท คืออันเนี้ยไม่ได้แบบมนุษย์ทำนะ มาแบบนี้เลย มาแบบนี้เลยทุกท่านทุกคนพญานาคชัดมาก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาทปู่ดำแสงสิริจันทราเดี๋ยวฟ้ามุนให้ชม แต่ถ้าเป็นเป็นผู้ที่ท่านเลือกอะฟ้าว่าน่าจะเห็นอะโอ้น่าจะเห็นอะนะคะน่าจะรู้สึกแบบแตกต่างจาก จากผู้ที่ท่านไม่ได้เลือกอะโอ้ นะคะเพราะว่าบางบางชิ้นบางอันนะก็คือล็อกมงอะ อย่างชิ้นเนี้ยเพราะว่าล็อกแน่ๆรอใครสักคนนึงแน่ๆเลยอะ เออ นะคะถ้าดูแบบเนี้ยคือคนคนอื่นที่ที่ท่านอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ล็อกมงเนาะอาจจะรู้สึกแบบเอ้ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรธรรมดาแต่ถ้าเป็นคนนั้นนะเพราะว่ารู้สึกอะ เออ นะคะผู้ที่ท่านเลือกอะอืมเลือกจะไปอยู่ด้วย อืมเพราะว่าบางชิ้นก็ล็อกมงเหมือนกันนะชิ้นเนี้ยเพราะว่าล็อกแน่นอน นะคะอ่ะทุกท่านทุกคน ชิ้นนี้เป็นผลึกสวรรค์ นะคะคือคำว่าผลึกสวรรค์อะชัดชัดแบบตรงตัวอยู่แล้ว นะว่าผู้ที่จะบูชาได้ก็คือจะสามารถเสี่ยงทายแล้วเอาไปได้นะคะก็คือต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรมระดับสวรรค์ อืมเพราะเขาชื่อเขาชัดเลยผลึกสวรรค์ นะคะ เสริมเรื่องรายการเงินการงานนะคะ ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง ความมั่นคงเงินทองไหลมาเทมานะคะ เสริมความสุขลดความเครียด ปกป้องคนดี จากสิ่งที่ไม่ดีอันตรายทั้งปวง นะคะ พระบูชา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านี้เอง นะคะ เท่านี้เองแต่หายากนะ หายากนะคะ และที่เนี่ยเป็นแนวพลังงาน ทีเนี้ยมาพูดถึงสวรรค์ชั้นที่หนึ่งหรือขั้นที่หนึ่งนะคะ บางท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันง่ายนะอาจารย์ ทีเนี้ยฟ้ารู้สึกเอะใจ เอะใจคืออะไรรู้ไหม ฟ้าเห็นคนที่ไปวัดทำบุญทุกวันพระนะคะ คือ หิ้วตะกร้าไปอะ เออ ทุกวันพระไปแบบทำบุญตักบาตรแล้วก็นั่งสมาธิ แต่ขึ้นชั้นหนึ่งไม่ได้ ก็เลยรู้สึกเอะใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทีเนี้ยฟ้าก็เลยมานั่งวิเคราะห์ นั่งวิเคราะห์เกี่ยวกับ เอ่อ คุณธรรมเนาะ คุณธรรม จริยธรรมของขั้นที่หนึ่งนะคะ คือมีความละอายต่อบาป นะ มีความละอายต่อบาปนะคะ ง่ายๆเลย คือ ไปสั่ง อาหารไรเดอร์เล่น นะคะ มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น ทำให้คนอื่นเดือดร้อน อันนี้คือโดนละ ไม่มีความละอายต่อบาป อันนี้คือโดนไปแล้วนะ แกล้งเขาทำให้เขาได้รับความเดือดร้อน เสียเงินเสียทองเสียเวลา นะคะ มาถึงไม่จ่ายเงินเขา เออ หายต่อมไปเลยอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือโดนละ หรือสั่งของเก็บเงินปลายทาง แล้วถึงเวลา นะ ถึงเวลาคือแบบสั่งเล่นน่ะ ไม่เอาอ่ะ มีเจตนาจะไม่เอาตั้งแต่แรกแล้วอะ ไม่ได้มีเจตนาอื่น อย่างเช่นแบบ ถ้าบางคนเนาะ คือสั่งของมาปลายทางแล้ว เฮ้ย รีวิวทำไมเป็นแบบนั้นนะ ทำไมแบบเหมือนของมันจะไม่ดีอะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ได้ อ่า หรือเช็คดูแล้ว แล้วของมันไม่ตรงปกอะ อันนี้ได้ แต่ถ้าแบบมีเจตนาสั่งเล่นเลย นะคะ สั่งเอามันอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยไม่ได้ คือไม่มีความละอายต่อบาปละ อืม นะคะ ต่อไปเรื่องของความกตัญญู เหมือนจะง่ายนะ เหมือนจะง่าย นะคะ มาฟังนะ อ่ะ ยกตัวอย่างนาย เอ นะคะ ให้ ให้นาย บี ยืมเงิน นาย บี บอกว่าเดี๋ยวจะมาคืนนะคะ วันนั้นวันนู้นวันนี้ถึงเวลาเงียบต่อมเลยหายต่อม นาย เอ ไป เอ่อ ไปทวงเงิน นาย บี ด่า ว่าต่างๆนานาไม่คืนนั่นนู่นนี่อะไรแบบเนี้ยนะคะ เอ่อ ใช้วาจาลอกแลน หรือเขาเรียกว่าวอกนะคะ ภาษาไทยกลางเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> นะคะ สลับโหมดไม่ทันนะ คือประมาณแบบใช้เล่ห์เหลี่ยมก็แล้วกัน เออ นั่นแหละนะคะ วอกแปลว่าเล่ห์เหลี่ยม ใช้เล่ห์เหลี่ยมกับนายเอนั่นนู่นนี่ เพื่อที่จะไม่คืนทำให้นายเอได้รับความเดือดร้อน อันนี้คือไม่มีความกตัญญู อืม ข้อนี้ตัดทิ้งไปเลย นะคะ เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้หมายถึงเฉพาะพ่อแม่นะ แต่หมายถึงคนอื่นน่ะ ที่ ที่ช่วยเหลือยามที่เดือดร้อนด้วยนะ ถ้าทำแบบนี้คือหมดไปละ ความกตัญญูขาดหายไปเลย อ่า นะคะ ประมาณเนี้ย น่าจะแบบก็คือทำผิดแล้วไม่รู้สึกผิดอะ ไม่ไปขอโทษเขาอะ ขอโทษได้นะ แต่ไม่ขอโทษ อันนี้คือก็โดนเหมือนกันนะ ก็โดนเหมือนกัน อืม นะขอโทษได้ไม่ขอโทษอันนี้ก็โดนเหมือนกัน นะคะเอ่อมาถึงเรื่องของสมาธิ เนาะเรื่องของสมาธิเนี่ยขั้นที่หนึ่งเอาตรงนะในความคิดของฟ้ามันง่ายแต่สิ่งหนึ่งที่ฟ้ารู้สึกเอะใจก็คือมันอาจจะไม่ได้ง่ายสำหรับผู้คนฟ้าก็เลยมานั่งวิเคราะห์นะคะเพื่ออะไร เพื่อ นะคะที่จะ อย่างน้อยอะคนที่มาฟังอะนะคะอย่างน้อยได้ไปสวรรค์ก็ยังดีอะนะ เอ่อสมาธิขั้นนี้นะคะฟ้าว่าหลายท่านหลายคนเวลานั่งสมาธิจะมีคำว่าพุทโธนะมะพะทะมีคำบริกรรมต่างๆนานาตามจริตของแต่ละคนเนาะทีเนี้ยนะคะเวลานั่งสมาธิขั้นที่หนึ่งเมื่อเข้าสู่สมาธิจิตจะรวมนะคะจิตจะรวมเข้ากับสมาธิในระดับขั้นต้นแล้วจิตจะมีพลังจิตจะมีความนิ่งค่ะ อืมจิตจะมีความนิ่งจะนั่งได้ นะคะถึงแม้ว่าสภาพแวดล้อมจะมีเสียงดังอึกทึกคึกโครมยังไงก็ตามคลุ่มคลำปุ่มปั้มตุ้มตั้มก็นั่งได้ นะคะจิตจะไม่ค่อยโดนอิทธิพลของเสียงต่างๆนานาเข้ามารบกวน จะทรงสมาธิต่อไปได้ และจิตจะมีความนิ่ง นะคะความฟุ้งซ่านมันจะไม่ค่อยมี นะคะถึงมีมันก็มันก็ไปต่อได้รบกวนได้ไม่มากจะไม่ได้รู้สึกทรมานอะไรเพราะว่าจิตมีพลัง นะคะจิตเข้าสู่สมาธิ ดังนั้นเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรก็ตามจะทำอะไรขั้นนี้ไม่ได้ นะคะรวมถึงสิ่งที่ เข้ามาในสมองก็ทำอะไรขั้นนี้ไม่ได้ก็ยังสามารถที่จะทรงสมาธิต่อไปได้โดยที่ไม่รู้สึกทรมานและไม่ไหลไปตามเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นกามราคะ นะคะหรือจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานจิตจะไม่ไหลไปตามเลยเพราะว่าจิตมีพลัง ขั้นนี้ให้สังเกตจิตจะมีพลัง นะคะสิ่งกระตุ้นต่างๆนานาจะไม่ค่อยมีอิทธิพลจะไม่ค่อยส่งผลเช่นเสียงกลิ่น นะคะหรืออะไรๆก็ตามที่ที่ผ่านไปผ่านมาจะไม่ไม่ได้รับผลกระทบ นะคะหรือแม้แต่เสียงภายในก็คือสิ่งที่สมองมันสร้างขึ้นมา จะไม่ได้รับผลกระทบก็คือขั้นนี้ นะคะสามารถที่จะสมาธิต่อไปได้โดยที่ไม่รู้สึกทรมานอะไรมากมาย เออจิตจะมีพลังในการต่อสู้กับอะไรต่างๆนานาที่ที่มันพัดผ่านพัดผ่าเข้ามานี่คือขั้นที่หนึ่ง อ่าประมาณนี้ นะคะทีเนี้ยเวลาที่ปฏิบัตินั่งสมาธินะเอออย่าไปคิดจะอยากได้ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ห้ามคิด ไม่ได้ นะคะห้ามไปคิดแบบอยากจะได้นะเพราะว่าการนั่งสมาธิหมายถึงการปล่อยวางค่ะ นะคะการปล่อยวางทีเนี้ยมันจะมีอีกอย่างที่เป็นกับดักก็คืออยากสงบ ไอ้ความอยากสงบเนี่ยมันเป็นกิเลสนะและมันเป็นการบังคับจิตด้วย อยากสงบสงบสิสงบสิสงบสิแล้วมันจะเครียดโดยที่ไม่รู้ตัว หรือบางคน ไป ยุ่งกับลมหายใจจนเกินไปอ่ะเออไปติดกับลมหายใจจนเกินไป นะคะ ไปแบบบังคับลมหายใจนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็คือไม่ได้เหมือนกัน ธรรมะคือธรรมชาติ สมาธิก็คือธรรมชาติทุกท่านทุกคน เออ นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปบังคับอะไรแบบนี้ เออ กายไม่ใช่ของเรา นะคะ กายเนี่ยไม่ใช่ของเรา ไม่ต้องไปบังคับแบบสั้นยาวนั่นนู่นนี่ไม่ต้องบังคับ นะคะ ไม่ต้องบังคับเลย นะ ให้จิตรวมเป็นสมาธิ นะคะ ส่วนความสงบอะ ถ้าจิตรวมเป็นสมาธิเดี๋ยวเขาก็สงบเอง นะ เดี๋ยวก็สงบเอง นะคะ นี่คือขั้นที่หนึ่ง นะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเนี่ยได้ยินไหมคะ เสียงกระลุ่งกระลุ่งกุ้งกิ้งเนี่ยไม่มีผล นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นกลิ่นก็ไม่มีผล นะคะ หรือเสียงที่สมองนะคะ หรือภาพที่สมองสร้างขึ้นก็จะไม่มีผล นี่คือขั้นที่หนึ่ง เพราะจิตจะมีพลังสูงมาก ท่านไหนที่นั่งสมาธิแล้วจิตห่อเหี่ยวไม่อยากทำงานไม่อยากทำการอะไรเลย อันนั้นผิด นะคะ เป็นสมาธิแบบผิดๆ ไม่เกิดพลังอะไรเลย การนั่งสมาธิต้องมีพลัง นะคะ มีพลังในการ เอ่อ ต่อสู้กับกิเลสต่างๆนานา มันต้องมีพลังค่ะ เออ นะคะ จิตจะมีพลังสูงมาก เนี่ยคือสมาธิที่ถูกต้อง ถ้าใครใดก็ตามที่นั่งสมาธิไปแล้วไม่อยากทำงานทำการเลย ไม่อยากทำอะไรเลย นะคะ ขี้เกียจขี้ค้านแบบเยอะมากๆ อันนี้คือผิดแล้ว นะ เพราะว่าถ้าเป็นสมาธิที่ถูกต้องอ่ะ จิตจะมีพลังสูงมาก นะคะ จิตจะมีพลังสูง จะมีความกระตือรือร้น จะ ความขี้เกียจมันจะลดลงอ่ะ เออ นะคะ ความขี้เกียจมันจะลดลง จะมีพลังในการแบบ เอ่อ นั่งสมาธิต่อสู้ประหัตประหารกับกิเลสตัณหาที่มันเข้ามา นะคะ อันนี้คือ เอ่อ วิธีการสังเกตเกี่ยวกับสมาธินะ ว่าใครทำ ทำถูก ใครทำไม่ถูกอะไรแบบเนี้ย แล้วที่สำคัญอย่าลืมในเรื่องของปัญญานะคะ อย่าลืมในเรื่องของปัญญาเนาะ ปัญญาถ้าในทางของมนุษย์ก็คือสมองส่วนหน้าค่ะ สมองส่วนหน้า นะคะ คนปฏิบัติมักจะพลาดกันตรงเนี้ย คือไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของปัญญา นะคะ ไม่ให้ความสำคัญ ปัญญาสร้างจากอะไร การคิดแนวซับซ้อนค่ะ การวิเคราะห์ การเชื่อมโยง นะคะ การคิดอะไรที่มันแบบทรมานสมองนั่นแหละ สร้างปัญญาได้ นะ ความจำได้ไหม ไม่ค่อยเห็นผล ความจำเนี่ยไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ มันต้องไปแนววิเคราะห์ เอ่อ แนวเชื่อมโยง แนวคิดเชิงซับซ้อน คิดแบบปวดสมองอะ เออ นั่นแหละ ที่สามารถเพิ่มปัญญาได้ อืม หลายคนไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องนี้เลย นะคะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อไม่ให้ความสำคัญเรื่องเนี้ย การคิดแนวตรรกะและเหตุผลมันจะไม่ค่อยมี มันจะเฟ้อ มันจะแบบ มันจะแบบไปเรื่อยอะ มันจะใช้ความรู้สึกค่อนข้างเยอะ นะคะ ใช้ความรู้สึกเยอะ แนะนำฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์ นะคะ ช่วยเสริมตรงปัญญาด้วยความจำไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ เพราะลองละ นะคะ เรื่องของความจำ จำนั่นจำนู่นจำนี่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะคะ เน้นไปที่อย่างที่ฟ้าบอกฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ บางท่านอาจจะแบบเฮ้ยอาจารย์สอนแปลก ประมาณนี้แหละ ถ้าเธออยากเพิ่มปัญญาจริงๆก็ต้อง ก็ต้องแบบนี้ นะคะ